ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ฮะ โอ้โหทักทายด้วย ทักทายด้วยเป็นไงล่ะ พอกล้องจับปุ๊บทักทายเลยเป็นไงล่ะไอเดโม เบาๆ เป็นไงล่ะ พอกล้องจับปั๊บเห่าเลยเห็นไหมมันรู้จะควบแต่ว่า ทำไมพี่ชกมวยเก่งกว่าคนอื่นไม่รู้ครับเป็นพรสวรรค์ครับ เบสมีงานหรือเปล่าเห็นแต่งตัวอยู่กำลังแต่งตัวอยู่แต่งตัว จะออกไปข้างนอกหรือเปล่าฮะ ก็อยู่บ้าน กับใครบ้างก็คุณอาสาก็อยู่ครับแต่คุณอาสาไปนั่งอยู่บ้านเบสนะครับ สวัสดีครับเพื่อนอยากเห็นถ่ายคลิป ให้สำหรับลูกสาวไปสายยุวุ่นอยู่บ้านเขา ครับบ้านก็อยู่นู่นอ่ะหลังนู่น อยู่คนละหลังกันนะครับ ปีนี้เมืองทองจะได้แชมป์ไทยลีกบ่ครับเมืองทองตอนนี้ปั้นเด็กใหม่นะ เมืองทองเห็นดูมีเด็กใหม่ขึ้นมานะครับ สวัสดีกับพ่ออยากเห็น ชก ลุงสมรักเชียร์ลิเวอร์พูล วันพิชิตเคยต่อย ผมอยู่เด็กใต้สวัสดีครับ บัวขาวแสนชัยชกกันไหมก็น่าจะชกนะครับเห็นข่าวว่ามีการมัดจำแล้วนะครับ มีการมัดจำ บัวขาว กับแสนชัยวิเคราะห์ ก็รอดูกันนะครับ แต่ดูแล้วไอ้ชัยมันเล็กกว่าเยอะนะครับคือจริงๆแล้ว ตอนที่บัวขาวไปโด่งดังที่ญี่ปุ่นใหม่ๆอ่ะไอ้แสนชัยยังชกมวยไทยอยู่ ผมบอกว่าไอ้ชัย มึงนี่ เมืองไทยไม่มีคนชกแล้วเดี๋ยวจะเอาไปชกกับมวยต่างชาตินะครับ ไปให้เป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์แต่ว่าเป็นของจริงไง เคยคุยกับมันแล้วนะครับตั้งแต่ใหม่ๆนะครับ พ่อบ้านเล่นหนังไอเลิฟเลย101หรือเปล่าใช่เลิฟเลย101นะครับ พี่สมรักชกกับสามารถเมื่อไหร่ มีอะไรสีดำติด ไหนอ่ะ มีบ่ มีอะไรสีดำติดข้างปาก ไหนล่ะ พี่บาสอยากชกกับใครครับ สมัยก่อนนะสมัยผมชกมวยเหรอ ผมอยากชกกับใครก็ได้ <laughs> กลัวอย่างเดียวกลัวไม่มีรายการชก มา ไฟครับ มีไฟเนาะ ไปเที่ยวบ้านผมยินดีต้อนรับที่ไหนครับ มีอะไรสีดำติดข้างปาก เนี่ย นี่มีไฟหน่อย มาขายเลขอ๋อ ไฟเล่า ตรงแก้มตรงแก้มมองได้อีก มันมีไฟครับไฟมหาเสน่ห์ <laughs> มีเงินเดือนบอทุกวันนี้ผมมีเงินเดือนนะครับมีเงินเดือน มีเงินเดือน แต่บัตร ATM อยู่กับคุณนายสะอาดยังไม่เคยพกไม่เคยใช้เลยครับ ก็ยังดีนะครับพรรคก้าวไกลเขาไม่ได้ไปซื้อเสียง ผมเห็นพรรคใหญ่ๆโอ้โหซื้อกัน ผมก็เห็นสัมผัสชาวบ้านก็น่าจะรู้ดี ช่วยวิจารณ์คู่บัวขาวก็ให้ไปซื้อลูกอม พี่บาสช่วยวิจารณ์คู่บัวขาวแสนชัยก็รอดูกันแล้วกันครับรอดูกันนะครับคุยเรื่องมวยดีกว่าครับพ่อจะมา คุยได้ทุกเรื่องนะครับคุยได้ทุกเรื่องนะครับ ผมเคยไป นะครับ พ่อรอคัก ครับครับท่าน สวัสดีค่ะ พ่อไม่พูดดีกว่าพ่อไม่เป็นไรแต่ผลกระทบน้องค่ะเอ้าไปเกี่ยวกับอย่างไรก็ผมพูดอยู่ตรงนี้ เบสไปกาเขาก็กาก้าวไกล <laughs> เราก็อิสระกันอยู่แล้ว คนเฮาเนี่ยมันแปลกเว้ย เอาขอบคุณครับพอแล้วเนาะพักทานข้าวกันนิดๆหน่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านเนาะ พักแล้วจะไปบ้านพี่มาศแล้วนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ